พับกล่อง Ep2 เนาะอันนี้เนี่ยครูจะสอนอีกเทคนิคหนึ่งเนาะก็คือการหมุนรูปนั่นเองนะครับ สังเกตอันข้างๆมันมีซ้ายกับขวาเนาะตุ่มขวากับตุ่มซ้ายเนี่ยเราสามารถหมุนได้นะครับส่วนไอแนวตรงกลางเนี่ยเอาแนวตรงกลางก่อนดีกว่าแนวตรงกลางเนี่ยสามารถ ขยับได้เราสามารถเอาวงกลมไปต่ออย่างนี้ได้แล้วเอาสีขาวมาต่ออย่างนี้ อย่างนี้ได้ ทันเนาะอันนี้คือแนวตรงกลางเนี่ยเราสามารถสลับได้เลยต่อมาเนี่ยอันซ้ายกับอันขวาหมุนยังไงเนาะอันขวาเนี่ยจะหมุนตามนี้อันนี้ครูสมมติว่าเป็นลูกศรงี้นะเวลาเขาหมุนเนี่ยเดี๋ยวครูจะหมุนให้ดูก่อน นี่เห็นปะมันจะหมุนด้านนี้อย่างนี้ หมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับหมุนไป ตามเข็มนาฬิกาเนาะ อันนี้คืออันด้านขวานะครับ ส่วนอันด้านซ้ายเนี่ยจะหมุนอีกแนวหนึ่งก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนตามนี้เลยนะครับชี้ขึ้นไปซ้ายแล้วก็ลงล่างแล้วก็ ชี้ขวานั่นเอง ให้ครูสรุปเนาะก็คืออันด้านขวาก่อนอันด้านขวาเนี่ยจะหมุนตามที่ครูจะเขียนนี่แหละ อันด้านขวาเนาะชี้ขึ้นเสร็จไปด้านขวา หมุนตามเข็ม ลงข้างล่าง แล้วก็ซ้ายแล้วก็ชี้ขึ้นกลับเหมือนเดิม ส่วนอันด้านซ้ายชี้ขึ้นจะหมุนทวนเข็มไปด้านซ้ายก่อนลงล่างแล้วไปด้านขวาแล้วก็ค่อยชี้ขึ้น อันนี้คืออันซ้าย เรามาดู ภาพที่1เนาะภาพที่1เนี่ยเรามีวงกลมแล้วก็มีอันนี้เนาะอันนี้เป็นเหมือนมุม2มุมแล้วเป็นตัว L เป็นตัว L ถ้าสังเกตตัว L กับกลมๆเนี่ยมันตรงข้ามกันเราใช้เทคนิคแรกเนาะย้อนไปดู EP 1 ได้ อันนี้ก็ผิดเนาะตรงข้ามเห็นได้แค่อันเดียว ต่อมาเราไปดูภาพ2บ้าง ภาพ2เนี่ยมีกลมๆเนาะครูจะย้ายไปต่อข้างบนนะครับ ย้ายไปต่อข้างบนแบบนี้ เสร็จแล้วครูอยากได้ไอแถบนี้เนาะเพื่อจะเช็คว่ามันถูกหรือเปล่านะครับจริงๆถ้าสังเกตเนี่ยนะครับมันไม่น่าจะถูกละเพราะว่าอันนี้เนี่ย มันน่าจะอย่างนี้ถูกไหมแต่ว่ามันยังมีแถบไอเนี่ยอีกอันนึงอีกเราลองหมุนดูนะครับเผื่อมันได้ เราก็หมุนมา แถบมันอยู่นี้เนาะเสร็จแล้วมันก็หมุนมาอยู่นี้ หมุนอย่าลืมนะด้านซ้ายเนี่ยหมุนทวนเข็ม แล้วก็มานี่ ถ้าสังเกตเนี่ยไอ้เจ้าแถบ2อันนี้เนี่ยกับกลมๆเนี่ย มันเจอสีขาวก่อนเสมอนะครับอันนี้ที่ถูกครูควรอยู่แบบนี้ ภาพ2ก็เลยผิดนะครับ ไปดูภาพ 3 ภาพ 3 มีตัว L อย่างนี้เนาะแล้วก็มีแถบๆถ้าสังเกตเนี่ยตัว L กับแถบๆเนี่ยมันต้องชนกันภาพ 3 ก็เลยผิดอีก ไปดูภาพที่ 4 เนาะภาพที่ 4 มี L มีอันนี้ดูน่าสนใจเนาะนะครับจริงๆมันเหมือนจะถูกด้วยซ้ำอ่ะอย่าพึ่งเราไปดูภาพ 5 ก่อน ถ้าภาพ 5 ผิดมันก็จะได้ตัดตัวเลือกเลย สังเกตว่ากลมๆถูกไหมมันต้องมีแถบห่างๆนี้ ซึ่งภาพ 5 ที่ถูกมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผิดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 4 ได้เลยถ้าเราสังเกตเนี่ยตามที่ครูบอกเมื่อกี้เนาะมีตัว L แล้วมันก็ชนถ้าสังเกตมันมีสเปซขาวๆอย่างนี้อยู่อ่ะมันก็ตรงนะครับก็เลยตอบภาพที่ 4 นั่นเองลองไปฝึกดูเนาะเทคนิคการหมุนภาพนะครับ